ความหมายของการโกงเนี่ยนะคะ คือการใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อที่จะกอบโกยผลประโยชน์ของชาติจะเกิดขึ้นในเมืองที่มีความเหลื่อมล้ำสูง แล้วก็มีการตรวจสอบต่ำเอ๊ะ คุ้นๆไหมว่ามันที่ไหนเหมือนแบบอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนาะ
มันอยากเริ่มที่สเกลที่มันใกล้ตัวทุกคนก่อน นั่นก็คือเรื่องของถนนหนทาง ทำไมถนนมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมสะพานลอยถึงเกิดขึ้นตรงนี้
คนที่ฟังอยู่น่าจะเคยมีประสบการณ์ช่วงหน้าฝนนะแล้วเดินเดินอยู่แล้วมันก็เจอกับระเบิดว่าคนมันเหยียบไปแล้วน้ำมันก็สาดแล้วมันรู้สึกว่าเออพลาดไปแล้วในชีวิตนี้
ไอ้เส้นสีเหลืองที่ปากซอยหยุดอยู่หน้า แต่พอเลี้ยวเข้าซอยปุ๊บ เอ๊ะ ไปติ่งอยู่ตรงนั้นหน่อยหนึ่ง โอ้ คนพิการทางสายตาจะมองเห็นไหมเนี่ย
ตัวฟุตบาทเองอาจจะเป็นของสำนักงานเขตแต่ลงลงไปเนี่ยเริ่มมีท่อไฟฟ้าแล้วอันนี้เป็นของการไฟฟ้าแล้วลงไปอีกสักหน่อยนึงมีท่อประปาก็เป็นของการประปานี่น่าจะเป็นสาเหตุที่เราเห็นว่าทุบถนนทุบฟุตบาททำแล้วทำอีกนะฮะที่จริงเราไม่รู้เลยนะว่าท่อน้ำมันแตกเขาก็เลยมาซ่อมท่อน้ำแล้วก็วางๆไว้อย่างนั้นนะเพราะว่าไอ้ข้างบนมันไม่ได้หน้าที่เขาแล้วนี่ความสะอาดเป็นหน้าที่ของเทศกิจอะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
อืม อืม
คนที่ทำเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบ พอมันมีปัญหาก็ปูนมาฉาบเอามายาหน้ากัน เห็นอะไรเป็นก้อนๆตรงนี้ไหมครับ ไอ้ก้อนตรงนี้เป็นสายสัญญาณที่เขาไม่ใช้แล้ว ปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะ ของใหม่มาก็เดินเดินเดินกันไป
เคยไปถามเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าตอนที่เขามาเช็คสายไฟหน้าบ้านเขาบอกว่าได้เดี๋ยวตรงนี้ต้องจัดการนะเดี๋ยวเขาจะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ประมาณยี่สิบเก้าหน่วยงานคำถามต่อมาก็คือเราไปร้องเรียนใครต้องไปค้นหาว่าใครเป็นเจ้าของไอ้สิ่งนี้กว่าจะร้องเรียนไปถูกเนี่ยมันทำให้ต้นทุนของประชาชนมันสูงมากทำไมครับเพราะว่าประชาชนมันไม่อยู่ในสมการคนคนเดียวตัดสินใจเขาก็อยากจะทำซ้ายทำขวาจะทุบทำอะไรก็เรื่องของเขาก็ทำได้หมดต่อจากทางเดินมาเสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรีมันมีเขียนว่าเจ็ดโครงการที่พบในหนึ่งหน่วยงานงบประมาณรวมหกร้อยสี่สิบสามล้าน
อืม
โอ้ my god
บาท
คือวัคซีนให้คนได้ทั้งจังหวัดเลยนะคะเนี่ย
ที่คนเรา
ไอ้เสาไฟฟ้าธรรมดาต้นหนึ่งอาจจะ สองหมื่น บาท พอมีปลากระโห้ปลาตะเพียนมียักษ์แปะเข้าไปเนี่ยมันขึ้นเป็น หกหมื่น แปดหมื่น เพราะมันเป็นงานศิลปะ คุณจะตีราคายังไงก็ได้ตามความเหมาะสมและความพึงพอใจ
เรานึกถึงอะไรรู้ป่ะพอศิลปะแล้วก็เป็นโครงการอย่างเงี้ยคือซุ้มเฉลิมพระเกียรติอะนึกออกไหมคือทีเนี้ยเราเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแพงแบบสิบเอ็ดล้าน
ร้องไห้แล้วนะ โอ้ พูดถึงโครงการระดับยักษ์ใหญ่ที่ส่อแววว่ามันมีพิรุธมาแต่ไกลไอ้นึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก
อืม สัปยสภาสถานเราจะบอกเลยนะว่ามันเป็นอาคารของรัฐที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกอันดับหนึ่งคือเพนทากอนคือศูนย์บัญชาการสหรัฐอเมริกาแต่ว่าไทยอ่ะซึ่งประเทศเล็กกว่าอเมริกาสิบเท่าอ่ะใช้พื้นที่ในการสร้างสภาอันเนี้ยสี่แสนตารางเมตร
ของ อืม แล้วเวลาที่เราเห็นมันเหมือนเราเข้าวัดอะมันคือเหมือนห้ามแตะต้องในเชิงสัญญาของศาสนาหรือความดีเข้ามาเฮ้ยการตรวจสอบแม่งอยู่ห่างไกลแล้วนะแล้วมันเป็นการกดทับเราอะฉันไม่มีอำนาจเหนือสิ่งนี้อะ
อืม อืม
คือเขาอยากจะให้ว่ามีคล้ายๆเป็นเจดีย์ข้างบนแล้วก็มีพระคนที่เดินเข้ามาเป็นนักการเมืองโอ้ความดีอยู่ทั่วไปหมดเราโกงไม่ได้แน่เลยอันนี้ก็คงถกเถียงกันได้มั้งว่ามันก็มีความพยายามเชิงสัญญาอย่างนี้เหมือนกัน
อืม เชื่อว่าอีโครงการใหญ่ขนาดเนี้ยมันจะต้องเกิดการคอร์รัปชันมหาศาลแน่นอนระยะเวลาการก่อสร้างมันลงไว้ในรายละเอียดอะเก้าร้อยวันยืดไปยืดมาตอนเนี้ยยืดไปเป็น สองพันเจ็ดร้อย กว่าวันจริงๆแล้วอะจะต้องถูกปรับวันละสิบสองล้านแต่ว่าเขาไป
ใช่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 
tricky ยังไงไม่รู้ว่าสรุปคือไม่โดนปรับ
โดนมาเจ็ดปีอย่างนั้นประเทศรวยแล้วนะ
เออ สิ่งที่น่าสนใจคือบริษัทที่รับงานก่อสร้างเจ้าของบริษัทเขาเป็นนักการเมืองท่านหนึ่งที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งอยู่
ตลอดเวลาของการก่อสร้าง มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงงานที่ได้ราคาต่ำไปเป็นงานใหม่ที่ได้ราคาสูง น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้มันดีเลย์มา
ตัวสัญญาเปิดโอกาสให้เกิดการใช้ดุลยพินิจตัดสินใจว่าให้อนุญาตให้ขยายได้เพราะว่าอย่างงู้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็เลยไม่จำเป็นจะต้องจ่ายค่าปรับให้วิศวกรที่ไหนอ่านก็จะบอกว่าโอ้เป็นผมผมจะไม่เซ็นให้อะผมไม่กล้าเซ็นหรอกมันผิดมาตั้งแต่ต้น
อาคารที่ใหญ่ขนาดนี้มันมีค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณ สามสิบห้า ล้านเฉพาะค่าน้ำค่าไฟ ยังไม่รวมค่าจ้างแม่บ้านทำความสะอาด
ครับ
ไม่รวมระบบไอที ไม่รวมค่าดูแลรักษาค่าซ่อมบำรุง โอ้แม่เจ้า แปดสิบ ล้านอยู่ไหมเนี่ยต่อเดือน
หนูหนูโกรธจนหนูอยากทิ้งหัวตัวเอง
คือถ้ามันใหญ่แล้วมันไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนข้อโต้เถียงมันจะลดลงไปเยอะเลยนะ
ไม่จำเป็นจะต้องหรูหราขนาดนี้ เพียงแต่ว่าคนทุกคนเข้าไปทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนประชาชนไปพูดในสิ่งที่มีประโยชน์ ไม่ใช่เอาผู้ต้องหาคดีอาญาเข้าไปแถลง ไม่ใช่เอาคนทำผิด ไม่ใช่หน้าที่ถ้าจะเป็นนักโกงมือใหม่นะครับ
แวะหนึ่ง
จำไว้ถือเป็นกฎของบูตึง คือพูดหวานหวานสร้างฝันขายฝันไว้ เวลามันมีน้อย อำนาจไม่เข้าใครออกใคร อะไรทำได้ก็ทำซะเลย ทำอะไรต้องทำเป็นกระบวนการ มีปัญหาช่วยเหลือกันได้ สำคัญที่สุดพยายามทำให้เป็นความลับเวลาจะบันทึกลงข้อมูล อย่าให้มันเป็น Word เป็น Excel ให้ใช้เป็น JPEG
อืม
อันเนี้ยจุดตายเลย
พูดถึงวิธีการทำงานของหน่วยงานภาครัฐหรือว่าสอนหนูโกงคะเนี่ยหนูเริ่มแยกไม่ออกแล้ว
เคยได้ยินคำว่าข้อตกลงคุณธรรม
ข้อตกลงคุณธรรมเนี่ยมันแปลมาจาก Integrity Pact ห้า ปีที่ผ่านมาที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเอาข้อตกลงคุณธรรมเข้ามาในประเทศไทย เชื่อไหมประหยัดงบประมาณไปได้แสนสองหมื่นกว่าล้านบาทแต่อย่าเพิ่งมีความหวัง
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
มีการแก้ไขพรบจัดซื้อจัดจ้างครับ คนลบทิ้งไปเลยคำว่าข้อตกลงคุณธรรม มันจะกลายเป็นเป็นไปตามดุลพินิจของรัฐมนตรี ดูสิขนาดเขียนไว้ตามกฎหมายอ่ะ
พอมัน work อ่ะเขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยน คืออย่างน้อยเราก็รู้ว่าการเคลื่อนไหวขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเขาจะปิดกั้นสิ่งนี้หน้าที่ของเราอ่ะก็คือต้องสร้างใหม่กับโปรเจกต์ Hackathon นะคะ Anti Corruption Virtual Hackathon สองพันยี่สิบเอ็ด เปลี่ยนความคับข้องใจของเรา เปลี่ยนความโกรธของเรา ความแค้นของเราให้มันกลายเป็นพลังเนาะ แล้วถ่ายทอดมันผ่านความคิดสร้างสรรค์ เราจะสามารถใช้ข้อมูลเทคโนโลยีเปิดเผยข้อมูลเพื่อสร้างความโปร่งใสของรัฐบาลนั่นเองนะคะ
เราต้องอย่ายอมให้ใครมาโกงความสุข อย่ายอมให้ใครมาโกงอนาคตของเราได้
ในอดีตมาถ้าถ้าสิบปีที่แล้วพูดถึงเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยเสี่ยงโดนยิงนะห้าปีที่แล้วพูดถึงเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยไม่มีข้อมูลเลยนะครับวันนี้เรามาไลฟ์กันแล้วพูดถึงเรื่องคอร์รัปชันแล้วมีข้อมูลด้วยนะฮะแล้วเราพูดถึงมันได้แล้วเนี่ยพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนประเทศไปได้ด้วยกัน
อย่าคิดว่าเสียงของคุณเป็นแค่เสียงเล็กๆค่ะ ถ้าเสียงของคุณเล็กไม่เป็นไร เรามารวมกันมันใหญ่ขึ้นได้แน่นอน แล้วช่วยกันแหกปากร้องตะโกนค่ะ ยังไงผู้มีอำนาจต้องฟังเราแน่นอน